สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพงามๆมาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ Honda City นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงครับ ปี 2004 เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการทหารนะครับ ดูแลดีสุดๆนะครับ สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางใหม่ สภาพงามมากๆนะครับ 89,000 บาทนะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่แถวมินบุรีกรุงเทพนะครับมินบุรีกรุงเทพเน้นโทรเจรจาโทรสอบถามนะครับไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ สีสวยเต็มนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์ประมาณ 230,000 กิโลเมตรนะครับ เจ้าของดูแลดีมากๆ ได้ยางปี 2024 นะครับ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย สีสวยภายในก็งามนะครับ มาชมกันนะครับ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมได้สวยนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ ซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้านะครับ รถได้สวยได้สภาพนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงประวัติชัดๆ เจ้าของดูแลดี ใครหาใช้งานนะครับ โทรเช็คชมดูรถทดลองขับ ขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ก็โทรติดต่อประสานงานนะครับ จับจองได้ทันทีนะครับ รับประกันการจองนะครับ รับรองว่ารถสวยจริงครับ รับประกันการจอง จองแล้วได้รถแน่นอนนะครับ รถโดยรวมสวยครับ สภาพงามราคาหลักหมื่นนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ พร้อมขับกลับเอาไปโอนได้ทันทีนะครับ รับประกันการโอน เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถได้สวยนะครับ 89,000 บาทนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ นี่ครับพลาสติกตั้งแต่ปี 2004 ยังอยู่เลยนะครับ รถสวยสภาพดีเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกราคาหลักหมื่นน่าจะตอบโจทย์แน่นอนนะครับ นี่ครับไมล์แท้นะครับ รถสวยครับสภาพดีราคาน่าจับจอง กุญแจรีโมทด้วยครับ คู่มือก็อยู่นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับเลยครับ รถสวยโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบขับดีมากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดัง รถเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ พี่คนนี้คัดรถสวยเช็ครถสวย ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพแน่นอนนะครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยได้เดิมสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ รับประกันเลยว่าสวยครบจบแน่นอน รถสวยราคาหลักหมื่นนะครับ 89,000 บาทนะครับ กับปี 2004 รถสวยสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับไลน์ได้นะครับ โทรได้เลยนะครับ ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ รถสวยๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับ แต่ถ้าเน้นใช้งานราคาหลักหมื่นสภาพแบบนี้ไม่ต้องเก็บงานนะครับ ได้ยางใหม่ไปด้วยนะครับ ปี 2024 คุ้มไม่คุ้มสมาชิกพิจารณานะครับ อยู่ใกล้มีนบุรีไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัด เน้นโทรเจรจาสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยครับ รถได้สวยนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการทหารนะครับ ดูแลดีใช้มือเดียวป้ายแดงมาเลยครับ ขอบคุณครับ